ครับสวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทยเจ็ดสีนัดประจำวันอาทิตย์ที่ 6 กันยายน 2558 นะครับสัปดาห์แรกนะครับของเดือนกันยายนนะครับ สดตรงจากวิกหมอชิดสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับที่เก่าเวลาเดิมนะครับ 12:50 น.นะครับเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดนะครับทางไทยทีวีสีช่อง 7นะครับสดตรงจากวิกหมอชิด สนามมวยช่องเจ็ดสีครับมาดูครับคู่มวยพร้อมน้ำหนักนะครับที่จะมีการแข่งขันกันนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับเปิดหัวของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเพชรเมืองเก่าต่อทักษิณพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นศักดิ์มงคลศักดิ์บุรีรัมย์พิกัด118 ปอนด์คู่ที่2คู่ค้ำของรายการนะครับเป็นการชิงแชมป์ที่ว่างนะครับ รุ่นพินเวท ช่องเจ็ดสีนะครับซึ่งนะครับเป็นแชมป์ที่ว่างลงนะครับ ป้อมเพชรสิงห์บ้านสร้างสละแชมป์นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นปีใหม่เอราวัณพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเพชรเอกปอฉลาดพิกัด102 ปอนด์นะครับชิงแชมป์ที่ว่าง รุ่นพินเวท7สี102 ปอนด์ครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเพชรเจ็ดสีสอเทียนโพพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเดชณรงค์เกียรติเจริญชัยพิกัด115 ปอนด์ คู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นชัยสิริศักดิ์นิรันดร์รัตน์นะครับก็มาเข้าเวรแทนนะครับเสริมแทนพบทางด้านนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นมวยตัวยืนในรายการก็เป็นทางด้านก้าวกับรัตจิตเมืองนนท์นะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด118 ปอนด์นะครับเป็นคู่ที่4คู่เอกนำรายการคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่1นะครับเปิดหัวของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านเพชรเมืองเก่าตอทักษิณพบทางด้านคู่ชกฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านศักดิ์มงคลศักดิ์บุรีรัมย์ คู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัด118 ปอนด์เป็นคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของรายการครับมาดูมวยคู่ที่1นะครับ เปิดหัวของรายการนะครับมาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านเพชรเมืองเก่าตอทักษิณนะครับมวยจากภาคใต้ ก็เป็นมวยประเภทนะครับจังหวะเตะต่อยนะครับหนักแรงหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงบู๊ทรหดนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงวงในนะครับปั้มรัดมัดตีรุนแรงมีฮึดมีสู้ตลอดนะครับฟอร์มสดมากๆชนะติดต่อกันมา9ไฟเป็นมวยนะครับอาวุธหนักแรงคมทุกลูกบู๊ดุดันหัวจิตหัวใจบูสู้ยัน5ยกครับแข็งแกร่งแข็งแรง โดยเฉพาะวงในเป็นของชอบของถนัดนะครับเดินหน้าขวาคอปั้มรัดมัดตีกดลงมาเสียบกดลงมาแทงการยืนระยะมั่นคงแข็งแรงครับ9ไฟหลังนี้ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ3ฟอร์มหลังชนะคะแนนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2558 ที่จังหวัดพัทลุงชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 4 เพชรหัวไซสาธิตซีดีเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2558 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ครั้งสุดท้ายไปชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 4 เด่นคีรีศักดิ์วิเชียรเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2558 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านศักดิ์มงคลศักดิ์บุรีรัมย์นะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงนะครับ เชิงชกฉลาดฟอร์มสดเช่นเดียวกันนะครับ สภาพร่างกายดี วงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแรงได้เปรียบสภาพแวดล้อมนะครับ ซ้อมกับคนจัดนะครับ ซ้อมอยู่เกียรติเพชร สภาพแวดล้อมเสียงเชียร์นะครับได้เปรียบ 3 ฟอร์มหลังชนะคะแนนเลิศศิราสิทธิเชษฐ์เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินี ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 3 ใจสิงห์กีราสปอร์ตเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2558 ที่เวทีมวยอตก 3 เวทีมวยจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรี ครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนเพชรสาธิตสาธิตซีดีเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2558 ที่ช่อง 7 สีครับ มาดูมวยคู่ที่ 2 นะครับ คู่ค้ำของรายการนะครับ เป็นการชิงแชมป์ที่ว่าง รุ่นพินเวท 102 ปอนด์ของสนามมวยช่อง 7 สีนะครับ เป็นแชมป์ที่ว่างนะครับ ที่ทางด้านเจ้าป้อมเพชรสิงห์บ้านสร้างได้สละนะครับ ก็กลายเป็นแชมป์ที่ว่างนะครับ รุ่นพินเวท 102 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นปีใหม่เอราวัณพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเพชรเอกปอฉลาดนะครับ พิกัด 102 ปอนด์นะครับ เป็นการชิงแชมป์ที่ว่างรุ่นพินเวทของสนามมวยช่อง 7 สีนะครับ รุ่นน้ำหนักพิกัดไม่เกิน 102 ปอนด์ครับ พินเวท 7 สีครับ มาดูมวยคู่ที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นการชิงแชมป์ที่ว่างนะครับ รุ่นพินเวท 102 ปอนด์ของสนามมวยช่อง 7 สีนะครับ มาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับ ก็เป็นทางด้านปีใหม่เอราวัณเป็นมวยประเภทจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงนะครับ วงในแทงเข่าปั้มตีคล่องกว่า การยืนระยะท้ายๆมั่นคงแข็งแรงกว่านะครับ หัวจิตหัวใจบูสู้ยัน 5 ยกครับ จังหวะเตะต่อยอาวุธครบเครื่องนะครับ มีหมัดมีศอกสลับวงในไล่แขนขวางค้ำดันแทงดันเสียบนะครับ วงในนี่เป็นของชอบของถนัดนะครับ ต้นๆจังหวะฝีมือดีครับ เตะต่อยแรง เชิงชกฉลาด 3 ฟอร์มหลังชนะคะแนนแทนชัยสันติอุบลเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินี แพ้คะแนนป้อมเพชรสิงห์บ้านสร้างเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2558 ที่สนามมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนเพชรพระนางสอสุรเดชเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2558 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านเพชรเอกปอชาบราดเป็นมวยประเภทนะครับจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงนะครับมีฮึด มีสู้ตลอดนะครับหัวจิตหัวใจดีแต่ว่าการยืนระยะนะครับช่วงหลังๆมานี่ชอบมีปัญหานะครับการยืนระยะไม่ค่อยมั่นคงเท่าที่ควรนะครับการยืนระยะมีปัญหานะครับจังหวะฝีมือนะครับเป็นรอง เป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับแต่ว่าการยืนระยะเนี่ยมีปัญหานะครับจังหวะ วงนอกฝีมือนะครับมีหมัดมีศอกสลับนะเตะหนักต่อยแรง วงในไล่แขนขวางค้ำดันแทงดันเสียบนะครับอยู่ที่รูปเกมบนเวทีนะครับว่าจะออกมายังไงนะครับต้นๆเนี่ยดูว่าเบียดนะครับ จังหวะฝีมือดีด้วยกันทั้งคู่ครับอยู่ที่จังหวะครับหมัดแรงศอกอันตรายครับมีแข้งหน้าเนี่ยดีดได้เร็วดีดได้แรงนะ ถือว่าเป็นลูกเก่งของเขาเลยก็ว่าได้นะครับวงใน นะครับไล่แขนขวางค้ำดันแทงสู้นะครับแต่ไม่ชอบเข่าในเท่าไหร่นะครับการยืนระยะ ช่วงหลังๆมานะครับมีปัญหานะครับแต่ว่าต้นๆจังหวะฝีมือดีครับ3ฟอร์มหลังแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่3กฤษทองคำเล็กลงในกีฬาโคราชวันที่1พฤษภาคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินีชนะคะแนนบุญนำเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่19มิถุนายน 2558 ที่เวทีมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนเชนพระรัญชัยเมื่อวันที่28กรกฎาคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินีครับมาดูมวยคู่ที่3นะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสด เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นเพชรเจ็ดสีสอเทียนโพพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ ก็เป็นทางด้านเดชนรงเกียรติเจริญชัยนะครับ คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด115 ปอนด์เป็นคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของรายการครับมาดูมวยคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของรายการมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านเพชรเจ็ดสีสอเทียนโพเคยแพ้คะแนนมา1ครั้งนะครับที่ลุมพินี เป็นมวยประเภทจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกรุนแรงนะครับวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีรุนแรง แข็งแกร่งแข็งแรง การยืนระยะดูว่าแหมบทเบียดไปนะครับอยู่ที่การเตรียมตัวอยู่ที่การยืนระยะนะครับบทเบียดไปแล้วเนี่ยดูว่าแหมการยืนระยะท้ายๆชอบมีปัญหานะครับเคยแพ้คะแนนมา1ครั้งต้นๆเนี่ยอาวุธนะครับครบเครื่องหนักแรงฝีมือดีนะครับเตะหนักต่อยแรงมีศอกสลับอันตรายครับวงในขวางค้ำดันแทงนะครับกดลงมาเสียบกดลงมาแทงถือว่าเป็นลูกเก่งลูกถนัดนะครับเคยแพ้คะแนนมา1ครั้งนะครับไฟนี้ ขอแก้มือดูว่าจะแก้มือได้สำเร็จหรือไม่ครับ3ฟอร์มหลัง แพ้คะแนนเดชนรงเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่27มีนาคม2558ที่เวทีมวยลุมพินีแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่4ซุปเปอร์เจ๋งปอพินพัฒน์เมื่อวันที่8มิถุนายน 2558 ที่เวทีมวยราชดำเนิน ครั้งสุดท้ายครับไปชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 3 วรวุฒิชาวโคยูฮะอีซูซุเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านเดชณรงค์เกียรติเจริญชัยนะครับ เคยชนะคะแนนมา 1 ครั้ง เป็นมวยประเภทจังหวะเตะหนักต่อยแรงครับ การยืนระยะมั่นคงแข็งแรงครับ แข็งแกร่งแข็งแรง ประเภทเตะหนักต่อยแรงนะครับ วงในปั้มรัดมัดตีรุนแรงฟอร์มสดครับมีฮึดตลอด เป็นมวยแข็งแกร่งนะครับ แข็งแรงอะเตะต่อยแรงนะครับหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงมีฮึดมีสู้ตลอดหัวจิตหัวใจหายห่วงครับ บูสู้ยัน 5 ยกครับ อยู่ที่รูปเกมบนเวทีนะครับ ว่าจะเตรียมมาอย่างไรนะครับ ก็ถือว่านะครับ เกียรติเจริญชัยช่วงนี้ก็ขาลงนะครับ ก็ดูกันด้วยนะครับ เล่นก็ต้องระวังนะครับ3 ฟอร์มหลังครับ ชนะคะแนนเพชรเจ็ดสีสอเทียนโพเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินี เสมอสราวุธพิทักษ์ป่าผาแดงเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับ โอ้โห ชนะคะแนนสราวุธพิทักษ์ป่าผาแดงเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2558 ที่จังหวัดสงขลาครับ ไม่ธรรมดาครับสำหรับเจ้าเดชณรงค์ มาดูมวยคู่ที่ 4 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนะครับนำรายการ เป็นการพบกันนะครับล่าสุดนะครับ ก็เป็นทางด้านชัยสิริศักดิ์นิรันรัตน์นะครับ เป็นมวยมาเสริมแทน พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ มวยตัวยืนในรายการก็เป็นทางด้านก้าวกระดัดจิตเมืองนนท์ คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด 118 ปอนด์นะครับ เป็นคู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการนะครับ ยังไม่ลงตัว นะครับ เท่าไรนะครับสำหรับคู่เอกนะครับ คู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ ช่องเจ็ดสีนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม ไม่สนับสนุนการพนันนะครับ ส่งเสริมการกีฬารักษาศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ นี่คือสโลแกนของทาง สถานีหรือว่าสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 นะครับ คู่เอกนำรายการนะครับ ก็ยังไม่ลงตัวเท่าที่ควรนะครับ คู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ได้ตลอด มาดูทางด้านฝ่ายแดงนะครับ เป็นมวยมาเสริมแทนล่าสุดนะครับ เป็นทางด้านเจ้าชัยสิริศักดิ์นิรันรัตน์นะครับ เป็นมวยจังหวะเตะต่อยหนักแรงนะครับ วงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ แทงเข่าปั้มตีรุนแรง มีฮึดมีสู้ตลอดนะครับ ดูว่าไฟนี้นะครับจะได้เปรียบรูปร่างช่วงชก แต่ว่า สภาพร่างกายการเตรียมตัวนี่เป็นรองนะครับ เนื่องจากเป็นมวยถูกเรียกเข้ามาเสริมแทนนะครับ จังหวะฝีมือเตะต่อยดีครับต้นๆอาวุธหนักแรง วงในนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้นะครับบูดุดัน 3 ฟอร์มหลังแพ้คะแนนเก่งกาจปอเป็กโก้เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินี ชนะคะแนนลุ่งอุบลอิมิเนนแอร์เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับ แพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 3 ให้กับจอมโหดอิมิเนนแอร์เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2558 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ก็ทางด้านจอมโหดอิมิเนนแอร์ก็ได้ นะครับเป็นแชมป์นะคนล่าสุดรุ่น 115 ปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนินไปครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านก้าวกระดัดจิตเมืองนนท์นะครับ เป็นมวยตัวยืนในรายการนะครับ เป็นมวยซ้ายจังหวะเตะต่อยซ้ายนะครับ ฝีมือดี หลักเหลี่ยมนะครับ วงในหักเข่าแทงสู้บูดุดันนะครับ เตะหนักต่อยแรง เหลี่ยมวงในหักเข่าดักแทงเก่งนะครับ เป็นมวยตัวยืนในรายการได้เปรียบสภาพนะครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมนะครับ เป็นมวยตัวยืนในรายการครับ3ฟอร์มหลังแพ้คะแนนชาญคริสอพิมลศรีวันที่ 6 เมษายน 2558 ที่จังหวัดมหาสารคาม แพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 4 ชาญคริสอพิมลศรีเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2558 ที่เวทีมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับ ไปชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 2 เพชร2ภาควอสังประภัยเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินีครับ